เปิดคลิปโลโก้ช่องบวกดนตรี intro ผู้บรรยาย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถกระบะต้นแบบที่กำลังเป็นกระแสแรงมาก นั่นก็คือ Toyota Hilux EV Concept รถกระบะไฟฟ้ารุ่นต้นแบบจาก Toyota ที่อัดแน่นไปด้วยดีไซน์ล้ำอนาคต เทคโนโลยีระดับพรีเมียมและความแกร่งในแบบฉบับของ Hilux ขีดขีดขีด ภาพด้านหน้าตรงของรถ ผู้บรรยาย เริ่มกันที่มุมมองด้านหน้าตรงตัวรถมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์โมเดิร์น ไฟหน้าแบบเลดทรงแคบคมชัดพร้อม Daytime Running Light ที่เสริมความดุดันทันสมัยเส้นสายด้านหน้าถูกออกแบบให้เน้นความแกร่งแต่ก็แฝงความเรียบหรูในเวลาเดียวกัน ขีดขีดขีด ภาพด้านข้างของรถ ผู้บรรยาย ต่อมาเรามาดูในมุมมองด้านข้างกันบ้างครับ จะเห็นได้ว่าเส้นสายลำตัวรถมีความเฉียบคม ดูแข็งแรงแต่ออกแบบให้มีความไหลลื่นแบบอากาศพลศาสตร์ มือจับประตูแบบฝังเรียบและล้อแม็กขนาดใหญ่เสริมความเป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้าที่ดูพรีเมียมและล้ำอนาคต ขีดขีดขีด ภาพด้านหลังของรถ ผู้บรรยาย มาดูด้านหลังของ Hilux EV Concept กันครับ จุดเด่นอยู่ที่ไฟท้ายแบบเลดที่เชื่อมต่อเป็นแถบยาวทั้งสองฝั่ง พร้อมโลโก้ Toyota และสัญลักษณ์ Hilux EV Concept ที่ชัดเจนสะท้อนถึงความเป็นรถต้นแบบพลังงานสะอาดยุคใหม่ ขีดขีดขีด ภาพภายในห้องโดยสาร ผู้บรรยาย เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราและล้ำสมัยมากครับ มีหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่พร้อมระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่ายเบาะนั่งแบบพรีเมียมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและไฟ ambient light ที่เพิ่มความรู้สึกไฮเทคให้กับห้องโดยสาร พื้นที่กว้างขวางเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ขีดขีด มุมมองจากด้านบน ผู้บรรยาย ลองดูจากมุมบนกันบ้างครับ เราจะเห็นหลังคากระจกแบบ panoramic sunroof ที่ยาวเต็มคันให้ความรู้สึกโปร่งโล่งทันสมัย เส้นสายตัวถังจากมุมบนก็ยังคงดูแข็งแรง เรียบหรูและกลมกลืนในทุกมิติ ขีดขีดขีด สรุปบวกความคาดหวังในอนาคต ผู้บรรยาย Toyota Hilux EV Concept คันนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Toyota ที่กำลังเข้าสู่ยุครถกระบะไฟฟ้าในอนาคต ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เราคาดว่าจะเห็นในเวอร์ชันจำหน่ายจริงเร็วๆนี้ ขีดขีดขีด ปิดท้ายบวก call to action ผู้บรรยาย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าถ้า Hilux EV ขายจริงในไทยคุณคิดว่าจะน่าสนใจแค่ไหน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ